หวังว่ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ จะมอบโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ให้สังคมเราตลอดไปค่ะ
ถึงจะเป็นของสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เด็กๆนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษา เพื่อสร้างอนาคตของตัวเองในคราวต่อไปครับ
เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่วันหน้า เราทำมากว่า 60 ปีแล้ว แล้วเราก็แจกสมุดดินสอไม้บรรทัดคอนเซ็ปต์เหมือนเดิม แจกทั่วประเทศใช้งบประมาณ 20 กว่าล้าน เพื่อให้เด็กเขาสำนึกถึงอ่ะเขาไม่ลืมใช่ไหม ถ้าเผื่อจะนับจำนวนเนี่ยที่สถานที่เราไม่พอ เราก็เอาตัวแทนที่เป็นคุณครูของแต่ละโรงเรียน หรือไม่ผู้ปกครองมารับแทน แล้วก็มีเด็กจำนวนหนึ่งที่เขาคัดเลือกมา เงินที่คนบริจาคเขาก็จะมีความภาคภูมิใจว่าเงินมูลนิธิไม่ได้ไปใช้ประโยชน์เป็นอย่างอื่น คือให้กับสังคม
ยังคงเป็นหลักคิดที่มั่นคงแข็งแกร่ง ช่วยให้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งยืนหยัดเป็นเสาหลักทางด้านงานสาธารณกุศลในสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนานกว่าศตวรรษ ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านบริจาค สามารถร่วมช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิตให้แก่ผู้คนนับล้านชีวิต วลีอมตะที่ตอกย้ำด้วยวาจาอันหนักแน่นของท่านประธานดร.วิเชียร เตชะไพบูลย์โดยเฉพาะในภารกิจของการปลูกฝังคุณธรรมประจำใจ มอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยทั้งหลาย ทั้งในรูปแบบของทุนการศึกษาที่ทางมูลนิธิดำเนินการมาโดยตลอด รวมถึงการส่งมอบอุปกรณ์จำเป็น ทั้งสมุด ดินสอ ไม้บรรทัดสำหรับคนมี เรื่องนี้อาจฟังดูเหลือเชื่อว่า เพียงแค่อุปกรณ์เครื่องเขียน จะส่งผลลัพธ์ตามมาได้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่สำหรับผู้รับในวันนี้ นี่คือคุณค่าทางใจที่พวกเขาไม่มีวันลืมได้ลง
หนูในฐานะตัวแทนโรงเรียนรู้สึกดีใจและขอขอบคุณค่ะ ที่พี่ๆมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ส่งมอบอุปกรณ์เครื่องเขียนมาให้ ส่วนกระปุกออมสินหนูจะเอาไปออมเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้เงินเหลือจากโรงเรียนเอามาหยอดใส่กระปุกค่ะ
สมุดผมจะเอาไปใช้จดเรื่องที่ครูสอน แล้วก็ไม้บรรทัดแล้วก็ดินสอก็จะใช้จดครับ
ในฐานะตัวแทนโรงเรียนวัดอมรินทรารามนะครับ ก็มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางผู้ใหญ่ของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับ ให้ความสำคัญแก่เยาวชนของชาติครับ
ในปีพุทธศักราช 2567 นี้ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง จัดทำสมุด ดินสอ ไม้บรรทัด และกระปุกออมสิน เป็นของขวัญให้เด็กนักเรียนทั้งในกรุงเทพมหานคร และภูมิภาคต่างๆ รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น 3,600,000 ชิ้น คิดเป็นมูลค่ากว่า 23,400,000 บาท ถือเป็นการเติมพลังใจให้แก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ในการบ่มเพาะความรู้คู่คุณธรรม ให้แก่น้องๆ เยาวชนไทย
มีความภูมิใจแทนเด็กๆนะครับที่ทางมูลนิธิให้ความสำคัญกับเด็กๆตรงกับปณิธานที่มูลนิธิเขาตั้งไว้ก็คือการสร้างชีวิตถึงจะเป็นของสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้ เด็กๆนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษา เพื่อสร้างอนาคตของตัวเองในคราวต่อไปครับ
รู้สึกดีใจเลยที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาและก็สนับสนุนการศึกษาสำหรับผู้ให้เนี่ยอาจจะมองว่าสิ่งของที่ได้วันนี้เป็นของที่เล็กๆน้อยๆนะคะแต่เป็นสิ่งยิ่งใหญ่สำหรับผู้รับจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะการเป็นผู้รับวันนี้เขารู้สึกดีใจยังไงแต่เขาก็ยังได้เห็นตัวอย่างที่ดีของการเป็นผู้ให้ว่าสังคมเนี่ยยังให้โอกาสและในอนาคตเขาอาจจะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญและก็ไปมอบความรู้สึกนี้ให้กับผู้อื่นได้อีกต่อไปค่ะ
การปลูกต้นไม้มันต้องตั้งแต่ เป็นเม็ด แล้วค่อยๆเติมน้ำให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเด็กคือกำลังของอนาคตของประเทศอย่าคิดว่าคุณเป็นเด็กไม่สำคัญนะ คุณเป็นพลัง ที่เราฝากอนาคตไว้กับคุณนะ